อาศัยอยู่ทุกถิ่นสถานในป่าหิมพานต์เขาไกรราชสัตตบงกฎขออัญเชิญท่านทั้งหมดจงเสด็จลงมาประสิทธิ์ประสาทพรในข้าพเจ้าจงหาวอน นักการปัตนี้ อีกทั้งพญาคุณพญาปักศรีกินรีกินรากินนอนเป็นพญาธรที่เขาไกรราชหิมพานต์หิมพิมานแมนแดนสวรรค์สถานพิมานแมนชิมพรีข้าพเจ้า จะขออัญเชิญมาขออัญเชิญพระราหูพิเภกทศกัณฐ์กุมพันธ์อินทร อินทราชิตพระรามสูรท่านท้าวคีรีเนตรท่านท้าวเวสสุวรรณท่านท้าวหันสกันท้าววิรัญญูท้าววิรุณหกท้าววิรูปักษ์นนทยักษ์อนันตยักษ์พิราภูมิคุณขอ ให้มาช่วยเจือจุนหนุนนำโพยภัยไม่ให้มายำยีด้วยเก่งบารมีใครจะกระทำยำยีไม่แผ่วพานขอเชิญทุกท่านที่เอ่ยนามมาแล้วนี้มาประจำโรงราชพิธี อีกทั้งท้าวกรุงบาดาลท้าวภุชงนาคราชขนพันนาคุเวนผู้เป็นใหญ่วิชาธรวิทยาธรจงเสด็จมาช่วยไว้พรชัยให้โชคชัยขอให้มาประทับในโรงราชพิธี เพื่อจะได้เป็นสักขีพยานการมงคลในครั้งนี้ด้วยเถิดนอกจากนี้ยังมีองค์เทพพระฤาษีผู้แก่ชรามาไม่ไหว มาไม่ทันต่อเหตุการณ์ข้าพเจ้า จะขออัญเชิญให้ท่านใช้การปาฏิหาริย์อิทธิฤทธิ์สำรวมจิตยนต์ย่อหนทางเพื่อจะได้มาให้ทันเวลาเมื่อมาพร้อมหน้ากันแล้วก็ขอ ให้ช่วยอวยพรชัยเสริมบารมีผู้ที่อยู่ ในประรำพิธีนี้ จงประนมน้อมขึ้นเหนือเสียนเพื่อจะได้รับไว้ ในการะ ชันนี้ แล ที่พระทำเพลงสาธุการ